สวัสดีปีใหม่ไทย พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ไทย หรือเทศกาลสงกรานต์ในประเทศไทย ผมขอส่งความปรารถนาดีมายังพี่น้องไทยทุกท่านที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยและที่พำนักอยู่ในต่างประเทศทั่วโลก สงกรานต์ในประเทศไทยหรือประเพณีปีใหม่ไทย เป็นประเพณีอันงดงามและมีความหมาย สืบทอดต่อมาตั้งแต่โบราณกาลสะท้อนถึงความเคารพ ความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ ความเอื้ออาทรและปรารถนาดีต่อผู้อื่น รวมทั้งความสมัครสมานสามัคคีของชุมชนและสังคมไทย เป็นที่น่ายินดียิ่ง เมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก องค์การยูเนสโกได้ประกาศขึ้นทะเบียนสงกรานต์ในประเทศไทย ประเพณีปีใหม่ไทย เป็นรายการตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรม ที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ผมเชื่อว่าพี่น้องชาวไทยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ย่อมมีหัวใจแห่งความเป็นคนไทย และภาคภูมิใจในคุณค่าและความสำคัญของมรดกทางวัฒนธรรมไทยนี้ ในโอกาสนี้ผมขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทย จากทั่วทุกมุมโลกร่วมแรงร่วมใจอนุรักษ์และสืบสานประเพณีอันดีงาม และหลากหลายของประเทศไทยนี้ ด้วยการพร้อมใจกันร่วมฉลองเทศกาลสงกรานต์และเข้าร่วมกิจการทางศาสนา สังคมและวัฒนธรรม เพื่อเผยแพร่ประเพณีอันงดงามของไทย ให้เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้น ในส่วนของรัฐบาลเราได้กำหนดให้เทศกาลสงกรานต์เป็นหมุดหมาย ซอฟต์พาวเวอร์ ด้านเทศกาลประเพณี โดยในปีนี้เราได้จัดงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลอดเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั่วประเทศ เพื่อเร่งขับเคลื่อนอุตสาหกรรมท่องเที่ยว เพื่อกระตุ้นและเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจ ตามนโยบายการทูตเศรษฐกิจเชิงรุก ที่เน้นการพัฒนาและต่อยอดอย่างสมดุล โดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง สุดท้ายนี้ผมขอส่งกำลังใจมายังพี่น้องชาวไทย ทั่วโลกขอให้ทุกท่านก้าวข้ามผ่านปีเก่าสู่ปีใหม่ที่สดใส และเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังในการร่วมสร้างสรรค์ แต่สิ่งดีมีคุณค่าต่อครอบครัว มิตรสหาย ประเทศชาติ และโลกของเรา และขอเน้นย้ำอีกครั้งว่ากระทรวงการต่างประเทศให้ความสำคัญอย่างยิ่งในการดำเนินภารกิจเพื่อคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์ของพี่น้องคนไทยทั้งในประเทศและต่างประเทศ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีปีใหม่ไทยและสุขสันต์วันสงกรานต์ครับ
คิดการใดให้รุ่งเรือง